ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบนิวคาสเซิล 5 ประเด็นผีคาบ้านส่งท้ายปีสานต่อสถิติสุดอนาถแมนยูไนเต็ดสั่งลาปี 2024 ด้วยการเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดตามสภาพ 2-0 จากการฟาดแข้งศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม สานต่อสถิติที่ไม่พึงปรารถนาอื้อซ่าก่อนลงเล่นนัดต่อไปในเกมแดงเดือดบุกไปเยือนลิเวอร์พูลซึ่งมีทางเป็นไปได้สูงว่ารูเบน อโมริมจะพาทีมแพ้ 5 นัดรวดติดต่อกันในทุกรายการ เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นที่ดูไม่จืด 1. มาร์ติเนซ กัปตันผีแรชฟอร์ด คัมแบ็กอโมริมนายใหญ่แมนยูปรับทัพ 4 รายจากเกมบุกไปแพ้วูฟ 2-0 โดยมอบปลอกแขนกัปตันให้ลิสโดมาร์ติเนสสวมแทนบรูโน่แฟร์นันด์ที่ติดโทษแบนและส่งมัตไทเดลิกคืนแผงหลังก่อนหน้าเลนี่โยโรพร้อมกันนี้มาคัสแรชฟอร์ดได้กลับมาสู่ทีมหลังโดนกาชื่อทิ้งนาน 4 นัดแต่กองหน้าวัย 27 ปีมีชื่อนั่งข้างสนามและที่สำคัญกุนซือโปรตุเกสส่งโจชัวเซิร์กซีกับลาสมุทฮอยลุนออกสตาร์ทร่วมกันเป็นครั้งแรกโดยดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ทำหน้าที่หมายเลข 10 แทนแฟร์นันด์ขณะที่กาเซมิโร่ได้เสียบแทนมาเนลอูการ์เต้ที่ติดโทษแบนเช่นกันและได้ประสานงานร่วมกับคริสเตียนเอริกเซนโดยที่ค็อบบี้ไมนูหล่นไปเป็นตัวสำรอง 2. สาลิกาคงโผเดิมบุกเชือดผี เอ็ดดี้ ฮาวกุนซือทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดใช้งาน 11 นักเตะโผเดิมทุกรายจากเกมเฝ้าบ้านสยบแอสตันวิลล่า 3-0 ในวันบ็อกซิ่งเดย์สร้างผลงานกำชัยได้ 100% ตลอด 4 เกมหลังของทุกรายการด้วยเหตุนี้มาร์ตินดูบราฟก้าที่เคยถูกปล่อยให้ผีแดงยืมไปเฝ้าเสาจะกลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งเช่นเดียวกับคีแรนทริปเปียร์ที่รักษาตำแหน่งแบ็คขวาได้ต่อไปต่อการวางหมากดังกล่าวฮาวเผยว่าต้องการให้ทีมสร้างผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องจึงไม่คิดเปลี่ยนไลน์อัพ ขณะเดียวกันทีมอีสานได้ติโน่ ลิฟราเมนโตหายเจ็บกลับมานั่งอยู่ข้างสนามได้ 3. อีซัก 150 ล้านจากฟอร์มการยิงประตูที่น่าครั่นคร้ามของอเล็กซานเดอร์อีซักทำให้เทเลกราฟอ้างว่านิวคาสเซิลตั้งค่าตัวหัวหอกสวีดิชเอาไว้สูงลิบเป็นสถิติพรีเมียร์ลีก 150 ล้านปอนด์เนื่องจากไม่ต้องการขายเขาออกจากทีมและแล้วหลังจากเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผ่านไปได้แค่ 4 นาทีอดีตหัวหอกทีมเรอัลโซซิดาดก็แสดงให้เห็นว่าช่วงนี้เขากำลังท็อปฟอร์มสุดขีดจากการโขกบอลตุงตาข่ายให้ทีมอีสานบุกมานำหน้าอย่างรวดเร็ว 1-0 สำหรับประตูนี้ทำให้อีซักเช็คบิลในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เป็น 11 เม็ดแล้วแถมเป็นการยิงประตูในเกมลีกเมืองผู้ดีได้ 6 นัดติดต่อกันด้วย รวมทั้งสิ้นอีซักพังประตูในเกมพรีเมียร์ลีกให้นิวคาสเซิลได้ 43 ประตูแล้ว เท่ากับแอนดี้โคลและชูล่าอาเมโอบีและเป็นรองแค่ปีเตอร์เบียสลีย์คาลัมวิลสันและอลันเชียเรอร์เท่านั้น ขณะเดียวกันศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกเป็น 50 เม็ดแล้วจากการลงเล่น 69 นัด ซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะรายที่ 3 ของเดอะแม็กพายที่ทำผลงานในด้านนี้ได้เร็วที่สุด รองจากแอนดี้โค 43 นัด และเลสเฟอร์ดินานด์ 58 นัด 4. หลังสามไม่ปังแต่พัง นอกจากจะโดนอีซักเช็คบิลอย่างไวแล้ว ผีแดงมาเสียเม็ด2เพิ่มอีกจนได้ จากลูกโขกของโชลินตอนในนาทีที่ 19 ซึ่งเหมือนการก๊อปปี้ประตูแรกไม่มีผิด เนื่องจากนิวคาสเซิลกระซวกตาข่ายได้อีกเม็ดจากการสาดบอลจากกราบซ้ายมาหน้าประตู แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะเสียเพิ่มมากกว่า 2 เม็ดด้วยซ้ำใน 45 นาทีแรก และต่อให้พวกเขาเล่นได้ดีในครึ่งหลัง แต่จังหวะควานหาประตูยังฝืนเหมือนเดิม จึงไม่อาจตีไข่แตกได้ก่อนพ่ายไปด้วยสกอร์ 2-0 จากผลลัพธ์ที่ปรากฏมันชัดเจนว่าหมากหลัง3ทำให้ผีแดงเสียประตูเป็นเข่ง โดยเฉพาะในเดือนธันวาคมพวกเขาโดนกระทุ้งในทุกรายการ 18 เม็ด ซึ่งเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในเวลา 1 เดือน เทียบเท่ากับเดือนมีนาคม 1964 ที่พวกเขาโดนสอยตะข่าย 18 ประตูเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นถึงตอนนี้แมนยูไนเต็ดแพ้มากถึง 5 จาก 6 นัดหลังของพรีเมียร์ลีกแถมยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่เม็ดเดียวตลอด 3 เกมหลัง โดยเสียไปรวม 7 เม็ดนอกจากนี้นับตั้งแต่อโมริมคุมทีมเกมแรกเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน มีเพียงเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่แพ้มากที่สุดในทุกรายการมากกว่าผีแดง 7 นัด โดยทีมของกุนซือเลือดฝอยทองซึ่งแพ้ 6 นัดเสียประตูมากที่สุด 21 เม็ดเท่ากับสเปอร์ หากยังไม่สาแก่ใจผีแดงแพ้เกมลีกคาบ้าน 3 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบเกินกว่า 4 ทศวรรษด้วยนับตั้งแต่ซีซั่น 1978-1979 5. หงส์ลูบปากรอเชือดนิ่ม จากฟอร์มที่น่าหดหู่ถึงเพียงนี้เด็ก 3 ขวบยังสามารถฟันธงได้ไม่ยากว่าเกมต่อไปที่แมนยูไนเต็ดจะบุกไปฟาดแข้งกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้จะออกมาในรูปไหน ขนาดได้เล่นในบ้านเรดเดวิลยังคว้าผลลัพธ์ไม่ได้แล้วนับประสาอะไรที่พวกเขาจะบุกไปแม้กระทั่งแบ่งแต้มที่แอนฟิลด์ในเมื่อแทบไม่มีนักเตะคนไหนในทีมชุดนี้เป็นความหวังของทีมได้เลย และต่อให้แฟร์นันกับอูการ์เต้พ้นโทษแบนลงสนามได้ก็ไม่น่าจะเกิดความแตกต่างมากนักเนื่องจากระบบหลัง3ของแมนเต็ดต้องรับมือกับ3กองหน้าสุดโหดของทีมจ่าฝูงซึ่งไม่ต้องสงสัยแล้วว่าในฐานะทีมคู่แค้นหงแดงย่อมหวังยำใหญ่ผีแดงต่อหน้าสาวกเดอะคอปเป็นธรรมดาไม่ว่าจะมองในมุมไหนมันนึกไม่ออกจริงๆว่าอโมริมจะหาวิธีไหนมาหักปีกหงแดงได้ในเมื่อฟอร์มของทั้งสองฝ่ายณเวลานี้ต่างกันสุดขั้วราวฟ้ากับเหว แมนยูพบนิวคาสเซิลแย่หลายคน ตัดเกรดแข้งผีแดงเกมพ่ายสาลิกาดงคารัง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาการหนักเหลือเกิน ล่าสุดแพ้เกมลีกคาบ้านอีกแล้ว โดยพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 0-2 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งนัดนี้เล่นแบบไม่มีทรงอย่างแท้จริง เกมรุกไม่มีอะไร เกมรับยิ่งแล้วใหญ่ โดยเฉพาะระบบหลัง3ที่รั่วเหลือเกิน และนี่คือผลสอบของลูกทีมรูเบน อโมริมแต่ละคนในแมตช์นี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 11 ผู้เล่นตัวจริง อองเดโอนาน่า 6 คะแนน ดูเหมือนขาดความมั่นใจแต่โทษอะไรเจ้าตัวไม่ได้กับ 2 ประตูที่เสีย มัทธาเดลิก 6 คะแนน อาจไม่มีจังหวะผิดพลาด แต่มีปัญหาในการดวลกับอเล็กซานเดอร์อิซักที่พลิ้วเหลือเกิน แฮร์รี่แม็กไกวร์ 6 คะแนน คุมอีซักไม่ดีในจังหวะเสียประตูแรก ดูมีปัญหาเรื่องความเร็ว แต่ก็มีจังหวะเกือบทำประตูได้ มงบอลชนเสาในช่วงครึ่งหลัง ลีซันโดมาร์ติเนสกัปตันทีม 4 คะแนน นัดนี้ได้รับโอกาสเป็นหัวหน้าทีมแต่กลายเป็นจุดอ่อนในแนวรับ ประตูแรกที่เสียถือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกับแม็กไกวร์ที่ปล่อยให้อีซักขึ้นหม่งโล่งๆ ส่วนลูก2รับเองเต็มๆ ที่สู้ความใหญ่ของโชลินตอนไม่ไหว ยังคงเรียกฟอร์มเก่งเดิมๆไม่ได้ นูแซมาซาอุย 4.5 คะแนน ทั้ง2ประตูที่เสียมาจากการโดนเจาะฝั่งตัวเองล้วนๆ มีปัญหาในการรับมือแอนโทนีกอร์ดอน ส่วนเกมรุกก็ทำอะไรไม่ได้คริสเตียน เอริกเซน 5 คะแนน สู้พลังแดนกลางของสลิกาดงที่ทั้งเร็วกว่าและแข็งกว่าไม่ได้เลย กาซิมิโร่ 4 คะแนน ไม่ใช่กาซิมิโร่คนเดิมอีกต่อไปช้าลงไปเยอะ จ่ายบอลขาดความแม่นยำ และช่วงครึ่งหลังพอมีโอกาสทองที่จะทำประตูตีไข่แตก ก็ดันยิงออกไปดื้อๆ ดิโก้ดาโล 6.5 คะแนน ช่วงแรกอาจดูแกว่งๆไปบ้างเรื่องเกมรับแต่หลังจากนั้นยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้ ส่วนเกมรุกอาจไม่ถึงกับดี แต่เขาคือคนที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดของทีมที่ 2 ครั้ง อามาเดียโล 5 คะแนน เป็นเกมที่ได้แค่ความขยันและความมุ่งมั่นเท่านั้นจริงๆ โจชัวเซิร์กซี 3 คะแนน น่าผิดหวังอย่างแรงจ่ายบอลให้ตรงเพื่อนอย่างไม่ได้ แถมดูเหมือนขาดความมุ่งมั่น ไม่มีการวิ่งกดดันคู่แข่ง และการโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 33 น่าจะตอบทุกอย่าง ลาสมุดฮอยลุน 5 คะแนน เป็นอีกเกมที่ยากลำบาก มีส่วนร่วมกับเกมน้อยมาก และพอมีโอกาสทองช่วงครึ่งแรกก็ดันจบสกอร์ไม่ได้ ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น ค็อบบี้ ไมนูแทนเซิร์กซีนาทีที่ 33 6.5 คะแนน อาจไม่ถึงกับเด่นแต่ก็ช่วยให้เกมแดนกลางดูมีพลังและคล่องตัวมากขึ้น อเลฮันโด การ์นาโชแทนกาซิเมโรนาทีที่ 64 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ เลนี่ โยโรแทนมาร์ติเนสนาทีที่ 65 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ อันโตนี่แทนเดอลิกนาทีที่ 83 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ กังวลตกชั้นอโมริมเร้าลูกทีมสู้สุดใจพลิกสถานการณ์รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ตัดประเด็นเรื่องการตกชั้นและยอมรับได้ว่าลูกทีมของเขาไม่สามารถเล่นตามที่ต้องการได้ปีศาจแดงฟอร์มยังไม่กระเตื้องเมื่อล่าสุดพ่ายคาบ้านต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 แมนยูไนเต็ดแพ้ในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 9 นัดในฤดูกาลนี้และปราชัย 4 เกมหลังสุดในทุกรายการอีกด้วย พวกเขามีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่ 7 แต้มพร้อมตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่ถึง 23 แต้มนี่คือสถานการณ์ที่อโมริมรับทราบดีซึ่งเขากล่าวกับทอล์กสปอร์ตหลังจบเกมว่าผมกังวลจริงๆนะถ้าคุณมองไปที่ลีกมันยากมากๆทุกทีมชนะกันได้หมดดังนั้นเราต้องซื่อตรงกับแฟนบอลของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้เล่นของเราเราจะสู้เพื่อสุดชีวิตเราต้องลุยกันต่อเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอาจจะยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเราแพ้คาบ้านอีกครั้งนั่นคือข้อเท็จจริงและคุณต้องเชื่อมั่นและทำงานหนักต่อไปนั่นคือวิธีเดียวที่จะพัฒนาได้ เมื่อถามว่าระบบการเล่น 3-4-3 จะได้ผลจริงๆหรือไม่อโมริมตอบว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มันยังไม่ work แต่ผมเปลี่ยนไอเดียในวันเดียวไม่ได้เพราะไม่งั้นพวกเขาจะแพ้มากกว่าเดิมอีกดังนั้นผมจะพยายามทำในแบบที่พยายามทำอยู่ผมปรับตัวให้เข้ากับทุกเกมการยืนตำแหน่งวิธีการ pressing แต่ผมจะยึดมั่นไอเดียของตัวเองไปจนจบอย่างแน่นอนเพราะผมคิดว่าถ้าผมเปลี่ยนทุกอย่างตอนนี้เราก็จะสูญเสียทุกอย่าง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ